แชร์ทริคจากน้ำส้มสายชู นอกจากจะนำมาปรุงอาหารช่วยเพิ่มรสชาติแล้ว ยังช่วยให้การทำอาหารง่ายขึ้นด้วย วันนี้แม่รวม 5 ทริคงานครัวมาฝาก เรียกได้ว่ามีขวดเดียวติดบ้านไว้ ช่วยให้การทำอาหารเป็นเรื่องง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น จะมีวิธีไหนบ้างมาดูกันค่ะ 1. หั่นหัวหอมไม่แสบตา ทาน้ำส้มสายชูบางๆที่ใบมีดหรือเขียง กรดน้ำส้มสายชูจะช่วยดูดซับน้ำมันหอมระเหยจากหัวหอม ทำให้ฟุ้งกระจายน้อยลง และช่วยลดการแสบตาระหว่างหั่นหอมได้ค่ะ 2. ย่างเนื้อไม่ติดตะแกรง สำหรับสายปิ้งย่างเวลาย่างเนื้อหรือปลาแล้วติดตะแกรง ลองใช้น้ำส้มสายชูทาตะแกรงบางๆก่อนนำขึ้นย่างดูค่ะ เนื้อย่างจะติดตะแกรงน้อยลง แถมเวลาล้างยังล้างออกง่ายด้วยนะ 3. แก้ปัญหาข้าวบูดเร็ว เพียงเติมน้ำส้มสายชูลงไปตอนหุงข้าว อัตราส่วน 1 ช้อนชาต่อข้าว 1 ถ้วย กรดในน้ำส้มสายชูจะช่วยให้จุลินทรีย์โตช้า อีกทั้งยังช่วยเพิ่มความนุ่มของข้าวได้ด้วย ไม่ต้องห่วงว่าข้าวจะเปรี้ยว เพราะใส่น้อยจนไม่ได้กลิ่นและรสเลยค่ะ 4. ทอดอาหารไม่อมน้ำมัน ตั้งกระทะสำหรับทอด ใส่น้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะ แล้วเกลี่ยให้ทั่ว เปิดไฟแรง รอให้น้ำส้มสายชูเดือดจนระเหยไปหมด นอกจากอาหารจะไม่อมน้ำมันแล้ว ยังช่วยให้อาหารไม่ติดกระทะด้วยค่ะ 5. ลวกเนื้อปลาเนื้อแน่นเด้งหนึบแถมยังลดกลิ่นคาว เพียงผสมน้ำส้มสายชูในน้ำเดือด อัตราส่วนน้ำส้มสายชู 1 ช้อนโต๊ะต่อน้ำเปล่า 2 ถ้วยตวง แล้วนำเนื้อปลาลงไปลวกในน้ำเดือด กรดในน้ำส้มสายชูจะช่วยให้โปรตีนในเนื้อปลารัดตัว ทำให้เนื้อปลาไม่เละนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำส้มสายชูสารพัดประโยชน์สำหรับงานครัวแบบนี้ แม่เลือกใช้น้ำส้มสายชูกลั่น 5% ตรา QP มีติดบ้านไว้รับรองไม่ผิดหวัง บ้านใครยังไม่มีหาซื้อได้ที่ท็อป แมคโคร โลตัส บิ๊กซี แม็กแวลู และซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปกันได้เลยค่ะ